ไม้ทอง ดูหน้าดิ ดูหน้าคนไม่ยอมกินข้าว หนูจะละลายไขมันเก่าค่ะมี
กวักมือเรียกลูกค้าเลย นั่งนี้นะนั่งทำโทษแม่ม่าเห็นคนในเฟซอ่ะเขาทำโทษหมาเขาอะทำตัวผิดต้องอยู่อย่างเงี้ย อยู่อย่างเงี้ยเอออะไรแบบนี้อยู่อย่างนี้นะ
แต่หนูไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะม่า
ขอมือเธอหน่อย เซิงเหรอหนูเซิงอีสาน
น้องใหม่ปือแล้วไม่ไปเที่ยวละมั้ง
ไปปะไปกับมีป่ะลูก มีจะไปกับข้างนอกหนูจะไปด้วยป่ะ
ไปเปล่าโอ้ง่วงมากไม่ไป มันมีไปแล้วนะ
นั่งอยู่ท่าเนี้ย แม่ลูกมานั่งท่านี้เลย ดึงมือ เซิงเซิง เดี๋ยวไอ้เซิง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  เซิงเซิง มันเขี้ยวอ่ะมามันเขี้ยวมึงถูดๆเลยอ่ะคนเนี้ยมันจะ ต่อยมวยแล้วท่านี้ลูก
ทำไมพุงดำจังไหนอ่ะ น่ะ พี่นานั่งรออยู่นั่นน่ะ
เร็วลีลาไปแล้วนะ
ไปไปหา ตอแหล เขานวดให้ ชอบ คราวนี้บังคับแม่นวดแล้วนะพี่นา
ใช่ไหม
เออ <laughs> บังคับแม่นวด
เนี่ยนะ
เออ เอามือมานั่ง
วันนี้สีเหลืองทำไมใส่สีนี้ ไม่ให้อาม่านวดเลย อาม่าอยู่ไหนไม่ให้อาม่านวด เปิดใช่ไหม โอ้ตาเนี่ย เยิ้มเลย ไปกินไก่เร็ว มีไก่อ่ะ
อ๋อค่ะ ทำพอดีรอลูกค้าตอบไง เชื่อเขาเลย ตอนนี้ก็หลอกคนนั้นคนนี้นวด
ใช่ ต้องลองหยุดนวดดิ น่ะ
<laughs>
เห็นไหม
มันเลื้อย
เออ
กลัวพี่นาไปก็กลัว
เออ
เดี๋ยวไปหาพี่นาลูกเดี๋ยวค่อยไปหา
แม่นวดไปนวดไปนวดไป
ดูกลัวพี่นาจะไปมองไง
ให้เขานวดก่อน
ดูมองซ้าย
อะไรชอบให้นวด
มองซ้ายมองขวา
เออ ดูที่เดินไปมองนะ
ไปแล้วนะน่ะพี่นาไปแล้วนะน่ะน่ะ น่ะ น่ะ
ไปแล้วนะ
ไม่พี่นาน่ะ
ห่วงทางนี้จะให้นวดให้ทางนี้นวด เห็นไหมน่ะเห็นไหมบอกแล้วมัน
แล้วเดี๋ยวอย่าไปงอพี่นานวดนะ เมื่อกี้แม่ก็นั่งนวด ไหนดูหน้าดิ ไหนดูชุดดิชุดใหม่วันนี้ เกาหมดเลย หมดค่าเลยคุณนาย มันก็ไม่สั้นไปหรอกเนาะ พี่อะ ใช่ไหมเธอมองดิมองแม่
เอออะไรเนี่ย เร็วเรียกเลย เรียกไปเรื่อยๆอย่าหยุด
หนูเหนื่อยเอามา
เออเรียกจังเรียกลูกค้าก่อนเร็ว เร็วไหนลูกค้า
ลูกค้า เรียกนี้
เร็วเรียกลูกค้าเร็ว
เรียกเสียงหวานๆด้วยลูกค้าจะได้อยากเข้า
เร็ว เรียกลูกค้าให้มาเร็ว เร็วเรียกลูกค้าก่อนลูก เดี๋ยวมาแล้วน่ะ นั่นน่ะเร็วเรียกเลย เร็วไหนนะ ไม่มีคนเลยไม่เรียก <laughs> เรียกดิ เรียกไปเหอะเดี๋ยวเขาได้ยินเขาก็มาเอง
ขนาดไอหวานได้ยินยังมาเอง
เออได้ยินเสียงน้องใหม่
กลับบ้านหรือยังไหมทอง ไปกลับบ้านกัน ไป อาม่าดูด้วย ไปเร็ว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  ดูมันวิ่งกระดุกกระดุก